สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนเราเกิดมาแล้วจึงมีความแตกต่างกัน เรื่องนี้ตอบได้ทันทีว่ากรรมเป็นเหตุสังเกตได้ครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าหรือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยตรัสเฉลย ในเรื่องนี้เอาไว้หลังจากที่มีสุภมานพโตเทยบุตรได้เข้าไปกราบทูลถามถึงเรื่องนี้ว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ทำไมจึงมีความแตกต่างกัน บางคนเลวบางคนประณีต เช่นอายุยืน บางคนอายุสั้น บางคนมีสุขภาพแข็งแรงดี แต่บางคนเจ็บไข้ได้ป่วยตลอดเวลามีโรคเยอะแยะมากมาย บางคนผิวพรรณทราม บางคนผิวพรรณงาม หรือบางคน มีฐานะยากจน บางคนมีโภคะมากหรือร่ำรวย บางคนมีสติปัญญาเฉียบแหลม บางคนมีสติปัญญาอ่อนด้อย เป็นเพราะอะไร พระพุทธองค์ก็ทรงเฉลย ซึ่งปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกจุลกรรมวิภังคสูตรว่า คนที่เกิดมาในโลกนี้ ย่อมได้รับผลกรรม อันเนื่องมาจากกรรมที่ตนได้เคย สร้างเอาไว้เมื่อครั้งอดีตชาติ เป็นเศษกรรมที่เคยทำเอาไว้ เช่นคนที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เกิดมาในชาตินี้ก็จะทำให้ส่งผลทำให้มีอายุสั้น ไม่อายุยืนยาว คนที่ไม่นิยมการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีเมตตาธรรมจะมีอายุยืนยาว คนที่ชอบเบียดเบียนสัตว์ชอบรังแกสัตว์ อันนี้ก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมากมาย ตรงกันข้ามคนที่มีเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลายก็จะเป็นผู้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่ค่อยมีโรคมีภัย คนไหนใครก็ตามเกิดมาแล้วผิวพรรณงดงามเป็นผลมาจากความอดทน เป็นคนไม่โกรธง่าย ใครจะพูดจาขัดหูเคืองใจอะไรยังไงก็ตามแต่ก็อดทนไว้ ไม่แสดงอาการเกรี้ยวกราดอดทนได้ต่อคำพูดของคน แต่ใครก็ตามไม่อดทนต่อคำพูดต่อการกระทำของคนอื่นเกรี้ยวกราดโมโหผูกอาฆาตพยาบาทอยู่ตลอดเวลา คนนั้นเกิดมาจะมีเศษกรรมทำให้เป็นคนผิวพรรณทราม ใครก็ตามที่เกิดมาแล้วมั่งคั่งทำอะไรก็รวยไปหมดค้าขายอะไรก็ขายได้ดี คนประเภทนี้เนี่ยเป็นผลมาจากการเป็นผู้ให้ รักที่จะเป็นคนให้ เห็นสมณะชีพราหมณ์ เห็นใครที่ตกทุกข์ได้ยากนี่อดรนทนไม่ได้ ช่วยเขาได้ช่วยทันที คนประเภทนี้ทำอะไรก็ ทำมาค้าขึ้น มั่งคั่งเจริญรุ่งเรือง ตรงกันข้ามคนตระหนี่ทีเหนียวไม่ชอบให้อะไรใคร เกิดมาชาตินี้ขยันแทบเป็นแทบตายก็ไม่รวยสักที รวมไปถึงคนที่เกิดมาแล้วเฉลียวฉลาดมีสติปัญญาดี เป็นผลมาจากการคบบัณฑิตชอบเสวนาธรรมชอบสนทนาธรรม คนที่ไม่ชอบสนทนากับใคร ไม่สนใจที่จะฟังเทศน์ฟังธรรม คิดว่าตัวเองรู้แล้วเก่งแล้ว คนประเภทนี้เกิดมาสติปัญญาจะอ่อนด้อย ไม่ค่อยเฉลียวฉลาดครับ นี่แหละครับ กรรมเป็นเหตุสังเกตได้ สวัสดีครับ